ครับผมก็สวัสดีสายล่า 457 ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพา เข้าหมายไปยิงกระรอกนะครับ หลังจากที่เราไปล่าปลามานะครับ แต่ไม่เคยได้เลยนะครับ ไม่เคยได้ตัวเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพามายิงกระรอกนะครับนี่ ก่อนเข้าหมายนะครับ เรามาเจอนกกระปูดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ผมมาวางไว้เมื่อตอนเช้านะครับ ตอนเช้า ก็จะมายิงตอนเย็นนะครับ มายิงตอนเย็นนี่เดี๋ยวจะยิงนกกระปูดให้ดูนะครับ จะยิงนกกระปูดให้ดู นี่ ระยะก็ประมาณนี้ไม่ไกลมากนะครับดูครับ อ้าวบินไปครับเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยิง ตัวนี้ไม่ได้ยิงนะครับ ปกติก็เคยกินนะนกกระปูดก็อร่อย สำหรับบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่อร่อย แต่ผมว่ามันอร่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เราเอามาวางไว้นี่ให้ดูกล้วยของเรา ก็เดี๋ยววันนี้นะครับบอกเลยว่าเจอของดีนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ของดีที่พูดถึงก็คือพญากระรอกนะครับ เป็นกระรอกดำ ผมนั่งซุ่มอยู่ได้ยินเสียง มาจากข้างหลังนะครับนี่เสียงมาจากข้างๆนะครับ ก็เป็นกระรอกดำนะครับ ดูในกล้องนะครับนี่ตัวดำนะครับ กระรอกดำตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นพญากระรอกนะครับ ผมจะไม่ยิงเลยนะครับ ถ้าเป็นพญากระรอก ผมจะไม่ยิงนะครับ ไม่ยิงนี่ให้ดูนะครับ นี่ตัวมันไต่มานี่แล้ว เดี๋ยวมันจะเข้ามากินกล้วยนะครับ มันจะเข้ามากินกล้วย คอยดูนะครับ คอยดูนี่ไต่มาครับไต่มาแล้ว ตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมนะครับ จะรู้ว่ามันเข้ามากินกล้วยตรงนี้บ่อยมาก แล้วผมก็ไม่เคยยิงมันนะครับ ด้วยความที่ว่า มันเป็นกระรอกสีดำซึ่งสีดำเป็นสีที่น้อยมากที่ผมจะเจอนะครับในป่านี้ผมก็เลย ไว้ชีวิตมันนะครับ ไว้ชีวิตมันก็เลยไม่ยิง เดี๋ยวมันจะเข้ามากินกล้วยนะครับ มันจะเข้ามากินกล้วย แต่ตอนนี้คือ มันสงสัยแล้วก็ระแวงอยู่นะครับ ที่มันสะบัดหางก็คือมันร้องนะครับ นี่มันร้องอยู่ แล้วก็ ตกใจนะครับ อาจจะเห็นผมก็ได้นะครับ แต่ว่า มันเข้ามากินกล้วยนะครับ ท้ายคลิป เห็นเต็มตัวนะครับ ก็คือเข้ามากินกล้วยของเรา นี่ให้ดูนะครับ อันนี้ที่เห็นก็คือพญากระรอกนะครับ กระรอกดำเดี๋ยวมันจะเข้ามากินนะครับ ก็ก่อนที่มันจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมกล้องไว้ถ่ายมันนะครับ จะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ หมายของเราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ในระหว่างที่ มันจะเข้ามานะครับ มันตกใจนะครับ แต่ว่า มันก็เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันจะคลานมาเรื่อย นี่มาแล้วมาแล้ว กระรอกสีดำนะครับ น้อยมากที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับ มีน้อยมาก ก็ มี FC หลายคนนะครับถามมาว่า ยิงช่วงไหนนะครับ ยิงช่วงไหนดีที่สุดสำหรับผมนะครับ จะยิงในช่วง เช้าๆกับช่วงหัวค่ำนะครับ ช่วงหัวค่ำ ประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับ ก็เป็นเวลาที่เหมาะที่สุด ที่จะมายิงกระรอกนะครับนี่ หลังจากที่เรานั่งสักพักหนึ่งมันก็ ไต่เข้ามานะครับจะมากินกล้วยที่เรามาวางไว้นะครับเห็นไหมครับ นี่อยู่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่จริงผมจะวางกล้วยไว้ตรงต้นไม้ต้นใหญ่นะครับมันเคยเข้ามากินประจำตัวนี้ เป็นกระรอกดำซึ่งหายากมากนะครับหายากมาก ผมก็ไม่ยิงนะครับ นี่เดี๋ยวมันก็เข้ามากินนะครับเดี๋ยวมันก็เข้ามากินแล้วก็ ผมเห็นนะครับที่ผมเห็นกระรอกตัวนี้นะครับก็คือ มันเอากล้วยนะครับกลับไปด้วยผมคิดว่ามันน่าจะมีลูกนะครับช่วงนี้นะครับ มันน่าจะมีลูกเพราะว่าผมเห็น มัน เอากล้วยไปลูกนึงนะครับมันเจาะกินกล้วยเสร็จแล้วมันก็ได้กล้วยไปประมาณครึ่งลูกนะครับครึ่งลูก ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปให้ลูกของมันนะครับอยู่ที่รังก็เลย ไม่ได้ยิงนะครับสำหรับกระรอกดำตัวนี้นะครับนี่ครับ มันพยายามจะไต่เข้ามาแล้ว แต่ก็ มันน่าจะเห็นผมนะมันตกใจก็เลย ไม่ได้เข้ามานะครับสำหรับกระรอกตัวนี้นี่ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะตอนที่มันเข้ามากินกล้วย แล้วก็ตอนที่ว่า มันเอากล้วยออกไปนะครับนี่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สะบัดหางก็คือมันตกใจนะครับมันตกใจ มันน่าจะเห็นผมนะครับเห็นผมก่อนมันก็เลยตกใจนิดนึงนะครับ แต่มันก็เข้ามากินนะครับเดี๋ยวมันก็เข้ามากินคอยดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามานะครับนี่ให้ดูนะครับตรงปลายกระบอกปืนของเรานี่ให้ดู นี่ เริ่มสะบัดหางอยู่นะครับมันตกใจ ถ้า มันตกใจแบบนี้นะครับ มันอาจจะระแวงนะครับเราต้อง นั่งเงียบๆแล้วก็นั่งนิ่งๆสักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยที่เรามาวางไว้นะครับนี่ มันก็อยู่ข้างบนนะครับยังไม่ยอมลงมากินนะครับยังไม่ยอมลงมากินเลย แต่เดี๋ยวมันก็ลงมานะครับแป๊บเดียว นี่จะให้ดูนะครับ หมายนี้นะครับก็ยิงเรื่อยๆนะครับยิงเรื่อยๆก็ยังพอมีกระรอกนะครับเป็นหมายเดิมที่ผมเคยพา FC มายิงบ่อยมากนะครับสำหรับหมายนี้ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันกำลังไต่เข้ามานะครับไต่เข้ามา สังเกตดูที่ ต้นไม้นะครับต้นไม้ที่อยู่กลางจอนะครับพอเวลามันลงมามันจะ เข้ามาต้นนี้นะครับนี่เริ่มจะไต่มาแล้วนะครับ กระรอกสีดำนี่มีหมาเดินเข้ามาโอ้โห หมาเข้ามานะครับตกใจเลยนะครับ กระรอกของเราก็ หายเรียบร้อยนะครับ ที่แรกผมก็นึกว่าตัวอะไรเข้ามานะครับแต่ เป็นหมาของนายพรานนะครับแต่มันไม่เห็นผมก็นั่งเงียบๆนี่คอยดูนะครับ สักพักหนึ่งนะครับมันกลับมาใหม่นะครับนี่ฝั่งซ้ายหน้าจอนะครับ สักพักหนึ่งมันกลับมาใหม่กระรอกตัวเดิมนะครับ กลับมากินที่เดิมนะครับ ก็นี่ดูนะครับดูครับมันเข้ามาแบบระแวงนะเพราะว่า จุดนี้คือเป็นจุดเดิมที่ผมมาวางกล้วยแต่ว่า วางผิดที่ก็เลย ไม่ได้เข้ามานะครับมันก็เลยตกใจนิดนึงนะครับแต่มันก็ ยังกินกล้วยอยู่นะครับยังกินกล้วยอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับช่วงท้ายๆคลิปนะครับก็จะ ให้ดูตอนที่ว่ามันกินกล้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้ใช้เป็นการพากย์เสียงนะครับพากย์เสียงเพราะว่า ตอนที่ผมอยู่ในป่านะครับมันใช้เสียงไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าใช้เสียงกระรอกก็ตกใจก็เลย ใช้เป็นการพากย์เสียงนะครับพากย์เสียงในคลิปให้ได้ชมกันนะครับ นี่ ก็ ดูนะครับดูมันกินกล้วยไปเรื่อยนะครับดูกินกล้วยไปเรื่อย ใครที่ชื่นชอบในสายล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับติดตามคลิปนะครับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับวันละคลิปนะครับวันละคลิป เป้าหมายก็คือลงวันละคลิป ยิงนกตกปลานะครับตามภาษานะครับตามภาษาผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ดูมันกินกล้วยไปเรื่อยนะครับ